มงลง หลินมาลิน คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 สวยครบตรงบริบทเวใหญ่ สวยช่ำมงหลินมาลินชระอนันต์สาวลูกครึ่งไทยสิงคโปร์คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 สวยครบตรงบริบทเวทีพร้อมเข้าชิงมงใหญ่ระดับประเทศ สวยฟาดสมมง หลินมาลินชระอนันต์อินฟลูเอนเซอร์สาวลูกครึ่งไทยสิงคโปร์วัย 26 ปีคว้าตำแหน่งชนะเลิศมิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 ด้วยเสน่ห์ล้นเหลือและความสามารถที่ล้นหลาม เตรียมก้าวขึ้นเวทีใหญ่ชิงมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ด้วยความมั่นแบบสไตล์สาวใต้สุดปัง และแล้วการประกวดนางงามที่แซ่บซีดส่งท้ายปีก็เดินทางมาถึงรอบ final ซึ่งจัดขึ้นอย่างอลังการตระการตา ในค่ำคืนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ณ อาคารยิมเนเชียม 4,000 ที่นั่ง สะพานหิน นำโดยคุณคิมธีรศักดิ์ผลงามและคุณกบธนพัฒน์นวลสกุลรัตน์นักปั้นนางงามแห่งภูเก็ต ในฐานะ Provincial Director PD ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต ร่วมด้วยเหล่ากรรมการกูรู อาทิยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่ม ทันธนากร อานัทลาพานิชและทีมมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 นำทีมโดย ลูเซียนา ฟุสเต มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ที่ยกขบวนมาสร้างสีสันร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทั้ง 17 คน กันอีกด้วย ค่ำคืนนี้สาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 17 คนที่ฝ่าฟันภารกิจต่างๆมา ได้ขึ้นเวทีโชว์ตัวในรอบชุดว่ายน้ำและชุดราตรีอวดความสวยฉ่ำก่อนจะเข้าสู่รอบ 11 คนสุดท้ายที่เรียกเสียงเชียร์ดังกระหึ่มฮอนในรอบตอบคำถาม ที่แต่ละคนโชว์ทัศนคติกันแบบถึงพริกถึงขิง แบบกินกันไม่ลง โดยก่อนประกาศรางวัลใหญ่ยังมีการมอบรางวัลให้กับสาวงามมากมายจากสปอนเซอร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวงามที่สวยในแบบของตัวเองในด้านต่างๆ ปิดท้ายความตื่นเต้นในวินาที final โดยกรรมการได้ตัดสินให้ได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 ไปครอง พร้อมมงกุฎเพชรประดับไข่มุกแท้ประจำตำแหน่ง The Spirit of Andaman จากอมรบายภูเก็ตเพิร์ลกรุ๊ปจำกัดและเป็นคนแรกของประเทศไทยที่จะได้ครอบครอง The Golden Phuket Grand Ribbon ทองคำแท้ สัญลักษณ์ประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ตมูลค่า 500,000 บาทจากทีมภูเก็ต ในขณะที่รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 ได้แก่เฟรมธนวรรณแก้วศรี รองอันดับ2มิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 ได้แก่แบมแบมดวงรักเหลืองขมิ้น รองอันดับ3มิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 ได้แก่วีรินพิมลคำกันสิงห์รองอันดับ 4 มิสแกรนด์ภูเก็ต 2024 ได้แก่โมจิปวริษาชูสุขหลังจากนี้หลิน มาลินจะเป็นนางงามตัวแทนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ภายใต้คอนเซปต์ UNFORGETTABLEL ระหว่างวันที่ 3 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายน 2567 โดยในปีนี้จังหวัดภูเก็ตจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการจัดงานการประกวดสุดปังอลังการ